ข้อตกลงการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ นางสาวสุมิตรามาลาเผ่า ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงการปฏิบัติงานทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประเด็นท้าทาย เรื่อง การใช้ประโยคภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันที่ยึดโครงสร้างประโยค Tense ประโยคที่แสดงกาลเวลา สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน สภาพปัญหาของการใช้ประโยคภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันที่ไม่สอดคล้องด้วยโครงสร้างประโยค Tense ประโยคที่แสดงกาลเวลา จากการเรียนการสอนทุกวันนี้ พบว่านักเรียนไม่ได้คำนึงถึงโครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษที่ต้องลงเวลาว่าเหตุการณ์หรือการกระทำนั้นเกิดขึ้นเมื่อใด เวลาใด ซึ่งในทางภาษาอังกฤษนั้นจะคำนึงถึงกาลเวลาของการกระทำออกเป็น อดีต ปัจจุบัน และอนาคต วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล แผนการจัดการเรียนรู้ ผู้รายงานได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง Tense ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ด้วยวิธีการสอนแบบปกติ โดยใช้เอกสารประกอบการเรียนจำนวน สาม แผน ใช้เวลาในการทดสอบรวม หก ชั่วโมง การสร้างแผนการจัดการเรียนรู้มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เกี่ยวกับคุณภาพผู้เรียน มาตรฐานการเรียนรู้ ตลอดจนจุดประสงค์การเรียนรู้ สอง เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เอกสารประกอบการเรียนจำนวน สาม แผน ใช้เวลาในการสอนจำนวน สาม สัปดาห์ สัปดาห์ละ สอง ชั่วโมง รวม หก ชั่วโมง นวัตกรรมที่ใช้ เช่น เอกสารประกอบการเรียน ดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศึกษาแนวคิดทฤษฎี เอกสารหลักสูตร และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเอกสารประกอบการเรียน หนังสือเรียน Team of Three สำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์ สอง กำหนดหน่วยการเรียนรู้ เพื่อกำหนดขอบเขตเนื้อหาในการเรียนให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร สาม วิเคราะห์เนื้อหาจากหน่วยการเรียนรู้ สี่ กำหนดเนื้อหาที่สร้างเอกสารประกอบการเรียน โดยแบ่งเนื้อหาออกเป็น สาม เรื่อง จำนวน สาม สัปดาห์ สัปดาห์ละ สอง ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น หก ชั่วโมง ห้า ดำเนินการสร้างเอกสารประกอบการเรียน จำนวน สาม เรื่อง ประกอบด้วย present tense, past tense and future tense สาม แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีวิธีการสร้างดังนี้ หนึ่ง ศึกษาวิธีการสร้างแบบทดสอบ การเขียนข้อสอบและการวิเคราะห์ข้อสอบจากหนังสือเอกสารหลักสูตร และเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้อง สอง สร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นแบบทดสอบเลือกตอบชนิด สี่ ตัวเลือก จำนวน สี่สิบ ข้อ ข้อคำถามยึดตามหน่วยการเรียนรู้ และครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดในแผนการจัดการเรียนรู้ โดยมีเนื้อหาครอบคลุม สาม เรื่อง สาม นำแบบทดสอบไปทดลองใช้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านดงวัฒนา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปด คน แล้วนำมาตรวจสอบ สี่ นำแบบทดสอบที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาต่อไป สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ร้อยละหกสิบห้า ได้รับการแก้ปัญหาผู้เรียนที่ขาดทักษะการใช้ประโยค tense เชิงคุณภาพ ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีทักษะการใช้ประโยค tense เพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษ และการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ภาพประกอบการจัดการเรียนการสอน ภาพกิจกรรมการปฏิบัติงาน ผลงานรางวัลที่ได้รับ